เสร็จแล้วพี่น้อง ทางเดินลงไปแม่น้ำโขง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ นี่ทางนี้กะพี่น้อง ผลงานเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิเป็นชาวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นมาหาปลาใส่มองพี่น้องเอ้ย พายเรือขี่เรือมาใส่มองใส่หยังเนาะ หาปลา บรรยากาศริมฝั่งโขงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ ขี่เฮือหาปลาผู้ทางพุ้นกะ แต่ทางนี้สิเป็นสวนพี่น้องเอ้ย สวนผักสวนหยังเนาะ ปลูกหมากข้าวโพด ปลูกผักบุ้ง หมากถั่ว หมากแตงพี่น้องแถวนี้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะ บ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะ สบายดียามแลงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาแปลงทางลงแม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแล้วเลยพี่น้อง แล้วเลยเนาะ ทางแปลงลงแม่น้ำโขงกะสำเร็จพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ยังอยู่เล็กน้อยพี่น้องเอ้ย สิมาแปลงเนาะ มาแปลงบ่อนใดที่มันบ่ตรงบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ย กะสิทางนี้กะสิเหลือจ่งไว้ให้ทางพ่อใหญ่เพิ่นไว้เลี้ยงงัวผูกงัวพี่น้องเอ้ย ก็บ่ตัดเข้ามาจำฮอดฝั่งฮั้วเนาะ กะทางนั้นกะแล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย สิจ่งไว้แต่แถวนี้แหละเนาะนี่ แถวนี้ใกล้เถียงพ่อใหญ่เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ไว้ให้เพิ่นผูกงัวผูกหยังเพิ่น ให้เพิ่นย้ายงัวเนาะ บ่ตัดเข้าจำพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีบ่อนผูกเลี้ยงงัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สิแปลงเอาเล็กน้อยเนาะ นี่ สิแปลงเอาบ่อนแคมฮั้วพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ไว้ให้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตัดเข้ามาจำฮอดพี้ก็ย่านแบบว่าเพิ่นบ่มีบ่อนผูกงัวผูกหยังเนาะ ก็พี่น้องหญ้าทางนี้ก็เขียวดกขนาด พ่อใหญ่เพิ่นก็เอางัวเอาหยังมาผูกไว้อยู่แถวเดิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็เฮาตัดเข้ามา กว้างเติบพี่น้องเอ้ย แต่รถ 10 ล้อเข้าก็ยังได้พี่น้องเอ้ย ความกว้างของหน้าทางเนาะ เราจะพาเลาะชมบรรยากาศริมฝั่งโขงพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางย่างทางเดินลงไปแม่น้ำโขงนำกันเนาะ ลิลี ลิลี <laughs> เอ้ย ไปไสก็ไปนำเด้นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย พอเป็นหมู่ ว่าแต่ย่างไปไสไปนำ เดี๋ยวสิพาเพิ่นย่างเลาะแคมตะฝั่งคลองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ชาวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นเริ่มมาปลูกพี่น้องเอ้ย มาปลูกของฟังพี่น้องเอ้ย ปลูกหมากข้าวโพด ปลูกผักบอกผักบุ้ง ปลูกหมากพริกผักพายเพิ่นแหละเนาะ อยู่แถวตะฝั่งคลองเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้ำคลองก็ลงหลายเลยเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะไปชมนำกันพี่น้อง แต่งัวผู้ใหญ่ มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย งัวเถิกบักใหญ่เลยนี่ นี่เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ตัดมาฮอดนี่เนาะ ฮอดบ่อนต้นนี่พี่น้อง ฮอดบ่อนโพนนี่ นี่เนาะ ทางนี้ย่านแบบว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยากผูกงัวผูกหยังพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอางัวมาผูกมาหยังอยู่เนาะ เดี๋ยวสิแปลงเข้าไปจักหน่อยพี่น้องนี่ แปลงทางย่างเนาะ พอได้ย่างได้หยังพี่น้องเอ้ย อันที่แล้วไว้เพิ่นผูกงัวผูกหยังเพิ่นละพี่น้องเอ้ย นี่มันก็แปลนแล้วเนาะนี่ บ่อนย่างสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ทางย่างลงแม่น้ำคลองเฮาพี่น้อง โอ้ คักอีหลีนี่ เวลาย่างเลาะลงน้ำคลองก็สิมานี่แหละพี่น้องบัดนี้ เพราะว่ามันใกล้เด้บัดนี้ เพราะว่ามันใกล้ เวลาเอาน้ำเอาหยังขึ้นมากะทางนี้มันใกล้เนาะ สิได้ย่างได้เดินทางนี้เลยพี่น้อง ได้เที่ยวทางนี้เลยบัดนี้ นี่สายยางกะ สายยางที่เพิ่นต่อขึ้นมาจากน้ำคลองเนาะ กว้างขนาดพี่น้องเอ้ย รถแล่นได้สองเลนเลยเนี่ย ถ้าเป็นทางกะ อันนี้เสาหลักพี่น้องนี่ อันนี้สิเป็นหลักเสาไฟ หลักเสาไฟใส่สายไฟเนาะ เวลาเฮา เวลาดึงสายไฟลงมาพี่น้องเอ้ย ดึงสายไฟลงมาใส่ไดเนาะ สายไฟต่อแต่พี้แหละพี่น้องขึ้นไป ไฟเพิ่นดูดน้ำขึ้นไปก็สงสัยไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย ที่เป็นแผ่นเป็นแผงเนาะ พ่อใหญ่คิดว่าบ่าวจอนสิตัดนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นย้ายงัวไปละ คิดว่าบ่าวจอนสิตัดไปหั่นเนาะ เลยเอางัวไปละ เดี๋ยวพาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งบ่อนใดเฮาสิตัดเข้าเนาะ ก็ถือว่าทางนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง ทางนี้เนาะ ว่าโอเคแล้ว เฮาสิเอาแปลงเข้าบ่อนใดมันแคบเนาะ คือทางนี้ได้แล้ว ทางนี้เนาะ ทางนี้กว้างแล้ว ทางนี้มันอยากแคบหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิตัดเข้าไปอีกจักหน่อย แต่ทางนี้โอเคเนาะนี่ ทางฝั่งนี้โอเคแล้ว ว่าสิตัดเข้าไปดอน เอาฮอดบ่อนฮั้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้มันอยากอันนั้นเนาะ เดี๋ยวไว้ให้พ่อใหญ่เพิ่นผูกงัวผูกหยังซะทางนี้ แต่คำสิตัดก็สิตัดเข้าทางนี้พี่น้องเอ้ย มันจั่งตรงกันเลยนี่ นี่นะ นี่ ตัดเข้าไปทางนี้พี่น้องนี่ ทางนี้ตรงไปเลยเนี่ย ฮอดกกอันนั้นเนาะ ให้มันตรงข้างนี้ เพราะว่าด้านนี้มันตรงเลยเด้พี่น้องนี่ ด้านนี้ตรงกันเพียงกันเลยท่าน โอ้ เดี๋ยวไปก็สบายหูสบายตาขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนยังบ่ทันตัด ตอนยังบ่ทันถางเนาะ หกขนาดพี่น้อง หกแบบนี้เลยนี่ หกแบบนี้เลย เป็นทางน้อยๆ ย่างไปเนาะ นี่คือทางเก่านี่พี่น้อง อันนี้ตัดออกไปนี่เนาะ ตะกี้ก็หกขึ้นนั่นนี่แหละพี่น้อง เนี่ยสิตัดบ่อนเฮาสินิ่งสายไฟเลยพี่น้อง อันนี้หลักเก่า หลักเก่าที่เฮาเอาสายไฟขึ้นมา นั่นไว้ เดี๋ยวสิตัดเข้านี่จักหน่อย ให้ตรงซื่อหลักนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าตอนใดเนาะเพิ่นสิดูดน้ำคลองขึ้นมา นี่สายางโค้งไว้กะ กิ่งไผ่กิ่งหยังตัวมันหย่อนลงมาจั่งตัดออกพี่น้อง จั่งเอาผ้าสิดออกเนาะ แล้วพี่น้องสิตัดเข้ามาเซิ่งฮอดกอไผ่เลยเนาะ นี่ แต่หลักนะมาฮอดนี่เนาะ สิเอามาตรงกอไผ่นี่มันจั่งกว้างนี่ จั่งสิได้ย่างสบายพี่น้องเอ้ย ทางนี้ความกว้างก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอเคเนาะ ทางย่าง แต่ก็สิแปลงบ่อนนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยสิแปลงบ่อนนี้เข้าอีกจักหน่อยพี่น้องนี่ แปลงให้มันตรงๆ เลยนี่เนาะ ให้มันตรงไปหั่นเลย จั่งบ่ได้โค้งนี่ ไม้พ่อใหญ่เพิ่นก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง มาแปลงแถวนี้จักหน่อยเนาะนี่ ก็ถือว่าแล้วเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จังได๋ก็แล้วเนาะ ทางลง ลีลี แถวนี้สงสัยฝนตกฝนหยังเลยพี่น้อง เวลาน้ำไหลน้ำหยังมันเซาะมันหยังเนาะ น้ำคลองก็ลงหลายเติบเลยพี่น้อง เนาะ ยังบ่ทันแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้มันแห้งก่อน โอ้ ทางน่ะ หาปลาได้ฮะ เออ ถึงมาลง ยังล่มอยู่เนาะ โอ้ เดี๋ยวช่วงน้ำคลองลงพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกผักปลูกหยังใส่แถวนี้เนาะ แม่เพิ่นว่าบ่ต้องยากโคตรพี่น้องเอ้ย นี่ทางลงนี่เพิ่นเนาะ เพิ่นฝังหลักใส่ ฝังหลักใส่ไม้ใส่หยังเนาะ ใส่ฮาวเวลาจับ เวลาเฮาลงเฮาหยัง ทางนั้นสิเป็นชาวบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นมาหาปลาใส่มองพี่น้องเอ้ย พายเรือขี่เรือมาใส่มองใส่หยังเนาะ หาปลาตามแม่น้ำโขงพี่น้อง โอ้ ทางพุ้นกะกลางแม่น้ำโขงเลยเนาะ ทางนี้สิเป็นสวนพี่น้องเอ้ย สวนของชาวบ้านเพิ่นเนาะ เวลาหน้าแล้งนะเพิ่นสิมาปลูกผักปลูกหยังใส่แถวนี้พี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยแถวนี้เนาะ ช่วงน้ำท่วมพี่น้องตายเบิด ของเช้านี่ก็ชาวบ้านเพิ่นมาหาปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกข้าวโพดเนาะ นี่พี่น้อง ตอนบ่าวจรมาขุดขี้กระเดือน แถวนี้ยังเป็นป่าอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงน้ำท่วมเนาะ ช่วงน้ำท่วมแล้วมันดินมันพัดมาใส่แล้วมันแปนหมดเลยพี่น้องในแถวนี้ ขุดขี้กระเดือนนี่พี่น้อง ป๊าด แถวนี้สิเป็นต้นบักพริกพี่น้องนี่ ต้นบักพริกที่เพิ่นมาปลูกใหม่นี่ เจ้าของเพิ่นกับบ้านพ่อใหญ่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ้านพ่อใหญ่ข้างเฮือน บ่อนบ่าวจรอยู่แหละเนาะ มื้อเช้านี่มากับพ่อเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ฝากให้บ่าวจรเบิ่งเนาะ เวลาเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ฝากเบิ่งฝากจอบให้เพิ่นแหน่ นี่พี่น้องเอ้ย ทางนี้สิเป็นคุ้มหมากถั่ว บ่แม่น คุ้มข้าวโพดพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกข้าวโพดแถวนี้เนาะ เป็นสวนเลยพี่น้อง ป๊าด เวลามันขึ้นนี่ โอ้ย แฮงสิงามคักพี่น้องเอ้ย พอดีละบาดมันขึ้นมันงามเนาะ เดี๋ยวบ่าวจรสิมารีวิวมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นี่ ทางนี้สิเป็นผักบุ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ คักแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาผักบุ้งมาปลูกมาหยังเนาะ ผักบุ้งแบบเป็นเครือเป็นหยังพู้นพี่น้องทางพู้น ป๊าด คักอีหลีนี่พี่น้อง ริมฝั่งโขง ของปลูกของฝังก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องยาก พี่น้องเอ้ย บ่ต้องยากซื้อเนาะ ปลูกกินเองพี่น้อง โอ้ น้ำโขงก็ลงหลายเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศริมฝั่งโขงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ ขี่เฮือหาปลาผู้ทางพุ้นกะ แต่ทางนี้สิเป็นสวนพี่น้องเอ้ย สวนผักสวนหยังเนาะ ปลูกหมากข้าวโพด ปลูกผักบุ้ง หมากถั่ว หมากแตงพี่น้องแถวนี้ ต้นกล้วยต้นหยังมีครบเบิดพี่น้องเอ้ย ลมเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย ยามแลง บรรยากาศดีดี เหลียวไปทางใดกับสบายหูสบายตาพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางพุ้นกับฝั่งไทยเนาะ อำเภอหยัง ขึ้นกับสนุมานบ่พี่น้อง บ่าวจรก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ สนุมาน บ้านนาสีดา โอ้ ทางพุ้นเนาะ บ้านนาสีดาพี่น้อง เหลียวเบิ่งสุดสายหูสายตาพี่น้อง โอ้ หน้าแล้งน้ำลงกว่านี้แฮงสิคักพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านเพิ่นมาหาปลามาตึกสะดุ้งเนาะ มาใส่มองหาปลา ทางนี้ไคแน่พี่น้อง ทางนี้มันแห้งแล้วทางนี้ คือทางท่าน้ำบ่อนบ่าวจรยังอันนั้นอยู่เนาะ มันยังเป็นตมอยู่ ยังบ่ทันแห้งปานใด ต้นกล้วยที่เพิ่นปลูกก็ตายเบิดพี่น้อง น้ำพัดน้ำหยังเนาะ น้ำท่วมน้ำหยัง ควายขี้กระเดือนพี่น้อง ป๊าดนี่ ผู้ใดใส่เบ็ดนี่มาขุดเอาแถวนี้ ขี้เดือนตามฝั่งคลองบ่อึดพี่น้องเอ้ย ลิลี่ ลงไปเล่นน้ำอีกแล้ว ลิลี่ อย่า อย่า โอ้ย สิได้อาบน้ำให้เพิ่นอีกแล้วพี่น้องนี่ เอ้ย คนมักเล่นน้ำ ช่วงหน้าแล้ง เพิ่นลงไปเล่นน้ำในช่วงหน้าแล้ง หว่างเดือน 4 เดือน 5 เป็นแม่เพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นส่งมาให้เบิ่ง ตอนนั้นเพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเป็นตาแพงอยู่เด้ เพิ่นลงลอยเล่นน้ำคลองลอยไปลอยไป ช่วงนั้นน้ำบ่หลายขนาดนี้เนาะ ช่วงนั้นน้ำคลองใส ป่ะ ป่ะ ไปเด้อ ขึ้นเด้อ แล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาขึ้นแปลงทางอีกจักหน่อยเนาะ โอ้ แต่ฝั่งคลองกับทางลงกับ โอ้ สั้นๆ พี่น้องเอ้ย ต้องหาจกหาเสียมมาขุดเนาะ ให้มันเป็นขุมเป็นหยัง เวลาเฮาย่างจะได้ขึ้นง่ายพี่น้องเอ้ย ถ้านั่นก็ โอ้ เหยียบผิดท่าก็ไหลลงเลยเลยนี่ เสร็จแล้วพี่น้อง ทางเดินลงไปแม่น้ำโขง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ นี่ทางนี้ค่ะพี่น้อง ผลงานเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิเป็นบ้านเจ้านายเพิ่นเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย สบายหูสบายตาแล้วบัดนี้ ผู้ย่างลงไปฝั่งคลอง คุ้งกักพี่น้องบัดนี้ คุ้งกึกเลย ถือว่าสำเร็จพี่น้องบัดนี้ สามตัวหาก็ขึ้นมาจากแม่น้ำคลอง โอ้โห โอ้โห บาลู โอ้โห บาลูแห่งเปื้อน ไปแมบน้ำ ไปอาบน้ำด้วยนี่เด้อ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้ หดน้ำให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ใครเนี่ย โดโด้บ่ได้ลง ลงแต่บาลูกับลิลี่ จ้ะ โอเคพี่น้องถือว่าสมบูรณ์แบบเนาะมื้อนี้ เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย แปลงทางลงไปแม่น้ำโขงถือว่าแล้วสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ทางนั้นเนาะ ทางนี้เดี๋ยวสิแปลงมาจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อใหญ่เพิ่นไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังเนาะแถวนี้ ถ้าว่าทางนี้มันกระแปนอยู่พี่น้องเอ้ยเฮาย่างไปกับบ่เป็นตาย่านเนาะโอ้ทางพุ่นมันหกมันหยังพี่น้องเอ้ยย่านงูย่านหยังเนาะทางนี้กระแปนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นทางบักใหญ่เลย ทางนี้ไว้มันเป็นหญ้าเป็นหยังไว้ให้พ่อใหญ่เพิ่นย้ายงัวย้ายหยัง แล้วเสร็จภารกิจพี่น้องเอ้ยแปลงทางลงไปฝั่ง ไปแม่น้ำโขงเนาะเหลือแต่ฝั่งลักพี่น้องบัดนี้ ฝั่งลัก ดึงสายไฟบัดนี้ มื้อนี้ถือว่าเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ย แต่บรรยากาศเย็นขนาด หัวลมออกแล้วลมเย็นบ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปแล้วแต่ละคน มื้อนี้เห็นซาฟอนเพิ่นถ่ายคลิปเห็นเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่เนาะมื้อนี้เกี่ยวข้าวมื้อแรกพี่น้องมื้อนี้ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง